สวัสดีครับวันนี้เรามากินนี่ข้าวผัดกะเพรากุ้งนะครับนี่แล้วก็มีไข่ดาวนะเอ้ยไข่เจียวนี่มีแอปเปิลด้วยนะครับวันนี้กินเมนูธรรมดาธรรมดาเนาะวันนี้มาข้างนอกบ้านนะครับก็มากินกันเลยครับ ว่าคลิปนี้ชวนคุยนะ <laughs> อากาศหนาวๆเนาะบ้านใครหนาวแล้วบ้างครับ ตอนนี้อุตรดิตถ์เริ่มหนาวนะภาคเหนือ เริ่มมีลมเย็นๆเข้ามาแล้ว อร่อยครับ น้ำปลา ใส่นิดเดียว ตั้งไว้ตรงนี้ มาครับมาทานด้วยกันเด้อมาทานด้วยกันครับ กุ้งตัวใหญ่อยู่นะ เสาร์อาทิตย์นี้เพื่อนๆไปเที่ยวไหนกันบ้างครับ หรือว่าอยู่บ้านทำการบ้าน หิวด้วยแหละครับ <laughs> กินอะไรตอนหิวก็อร่อยหมดอะ แซ่บอยู่นะเผ็ดด้วย มุมอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ ถ้าภาพไม่ชัดหรืออะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะ อุปกรณ์อาจจะไม่ครบเนาะ แต่กุ้งตัวใหญ่จริงๆนะ ก็พอกับราคาแล้วครับ อันนี้จานนี้90 บาทนะ พอกับราคาแหละ แล้วอีกอย่างหนึ่งถามเพื่อนว่า ตอนที่ดูคลิปผมตอนนี้เนี่ยกินข้าวไปพร้อมผมหรือยังหรือว่า กินข้าวไปแล้วหรือว่ายังไม่กินนะ ถ้ายังไม่กินก็ ไปตักมากินด้วยกันครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งนะที่กินข้าวเวลาไม่ได้อัดคลิปเนาะ ก็จะหาช่อง YouTube มานั่งดูนะครับ ช่องกินนี่แหละ หามานั่งดู นั่งกินไปด้วยเหมือนเราเป็นมีเพื่อนนะครับ ถ้าวันไหนไม่ได้ดูนะมันก็รู้สึกว่ากินข้าวไม่อร่อยครับ เวลากินข้าวนี่คือแบบต้องนั่งกินไปเรื่อยๆนะครับสำหรับผมนะมันถึงจะอร่อย แต่ถ้ารีบกินอ่ะไม่อร่อยหรอก อีกอย่างหนึ่งก็เคี้ยวข้าวเนี่ยเราต้องจริงๆมันจะมีกำหนดการเคี้ยวนะครับให้ละเอียดว่ามัน40คำหรืออะไรเนี่ย40ครั้งเหรอ40ครั้ง30ครั้ง แต่เราเคี้ยวไม่ถึงหรอกครับเราเคี้ยวไม่ถึงไม่เกิน10ครั้งอ่ะ แต่ความเชื่อหลายๆคนก็จะแบบว่า อะไรนะอย่ามัวนั่งเล็มข้าวหรือว่านั่งกินนั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ การที่เรากินข้าวแบบเคี้ยวนานๆมันทำให้ ก็ดีนะครับ ทำให้กระเพาะไม่ทำงานหนัก อร่อย นี่เป็นข้าวเช้าผมเลยนะ90 บาทนะครับ เพื่อนๆเคยไหนเคยกินผัดกะเพราอะไรที่แพงกว่านี้มั้ง อาจจะเป็นผัดกะเพราเนื้อเนาะ นี่ครับแอปเปิล ออกมาจากตู้เย็นเลย ไม่รู้ฟันผมจะกันได้ป่ะมันเย็น แปลมีดก่อนครับ เย็นมาก เย็นฟันมากครับ ผมเป็นคนที่ กินอะไรเย็นๆไม่ค่อยได้นะมันเสียวฟันฮะ ยิ่งมาก่อนตอนเด็กๆนี่คือกินไม่ได้เลยอะเช่นไอติมอย่างเงี้ยเห็นพวกแบบ เห็นพวกรุ่นพี่เขากินกันอย่างเงี้ยกัดไอติมเป็นเย็นๆนะผมกัดไม่ได้ ผมก็จะใช้ ลิ้นดุนนะ สมัยตอนเด็กๆนี่คือถ้าใครกัดไอติมได้มันเป็นอะไรที่เท่มากนะครับเนาะ โรงเรียนไหนเป็นบ้าง สำหรับผมเป็นนะ ใครกัดยืนกัดไอติมกินได้ โอ้ยโคตรดีอะ แต่สำหรับผมนะกินไม่ได้หรอกพยายามแล้วครับ ต้องใช้ลิ้นและเหงือกดูเนาะ มันเย็นฟันมากๆ ลูกเล็ก อมเปรี้ยวอมหวานนะ อมเปรี้ยว แล้วก็หวานแล้วก็มันเป็นกลิ่นหอมๆอ่ะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็อิ่มแล้วนะครับเนาะข้าวผัดกะเพรากุ้งแล้วก็ไข่เจียวนะครับแล้วก็มีแอปเปิล2ลูกนะสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะแปลกหูแปลกตานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งเพื่อติดตามรอชมคลิปต่อไปของผมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็ ขอให้มีความสุขกับวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับบ๊ายบายครับแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะอากาศหนาวกำลังเข้ามาแล้วครับบ๊ายบายครับ